ห้า สิ่งที่เครื่องบินขับไล่ F สิบหก และ Gripen แตกต่างกันครับ ข้อที่ หนึ่ง คือสัญชาติและปรัชญาการออกแบบ F สิบหก เป็นผลงานจากสหรัฐอเมริกา ที่เน้นการเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ ปราดเปรียว และมีใช้งานแพร่หลายทั่วโลก ส่วน Gripen นั้นมาจากสวีเดน ซึ่งออกแบบมาภายใต้แนวคิดการรบแบบกองโจร คือต้องตัวเล็ก รอดพ้นจากการถูกโจมตีฐานทัพ และดูแลรักษาง่ายครับ ข้อที่ สอง รูปทรงอากาศพลศาสตร์ F สิบหก มีรูปแบบดั้งเดิม คือมีปีกหลักและแผนหางระดับอยู่ด้านหลัง แต่ Gripen โดดเด่นด้วยปีกเล็กส่วนหน้า หรือ canard ที่อยู่ข้างห้องนักบิน คู่กับปีกทรงสามเหลี่ยม ซึ่งช่วยให้บินในความเร็วต่ำได้ดีเยี่ยม และเชิดหัวได้ไวมากครับ ข้อที่ สาม ขีดความสามารถในการขึ้นลงจอด นี่คือจุดขายของสวีเดนเลยครับ Gripen สามารถร่อนลงจอดและบินขึ้นจากถนนหลวงธรรมดา ที่มีระยะทางสั้นได้ เพื่อกระจายความเสี่ยงหากสนามบินหลักถูกทำลาย ในขณะที่ F สิบหก ตามปกติจะต้องการรันเวย์สนามบินมาตรฐาน ที่มีความยาวและความพร้อมมากกว่า ข้อที่ สี่ ระบบการเชื่อมโยงข้อมูล แม้ทั้งคู่จะทันสมัย แต่ Gripen ถูกออกแบบมาให้โดดเด่นเรื่องระบบ Data Link ภายในฝูงบินที่เข้มข้นมาก เครื่องลำหนึ่งสามารถเปรียบเสมือนตาที่คอยชี้เป้าให้อีกลำหนึ่งยิงอาวุธได้เงียบ โดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่ง ซึ่งถือเป็นเทคนิคการรบที่น่ากลัวมากครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ค่าใช้จ่ายในการบิน Gripen ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบิน ต่ำที่สุดลำหนึ่งของโลก ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน และค่าซ่อมบำรุงเมื่อเทียบกับ F สิบหก ทำให้เหมาะกับกองทัพที่ต้องการบริหารงบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดครับ ครบถ้วนทั้งห้าข้อแล้วนะครับ หวังว่าจะช่วยให้เห็นภาพความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้น ถ้าคุณผู้ฟังชอบเนื้อหากระชับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ